สวัสดีค่ะ สวัสดีตา
กุมภาพันธ์
ลงอาอา
พศ
ดอดอ อปะอะเนอโอตมอา
ใบงาน
ดานา
วิชา
บินา
สังคม
ดาอม
ศึกษา
บิสา
คำชี้แจ
ดำดินแดง
ง นักเรียน
ดาเอีย
สืบค้น
เยอม
และ
เน
รวบรวม
ดอเอือ
ข้อมูล
ดอเอือ
ต่างๆของ
ดาดา คอ
โรงเรียน
โดเนีย
และ
เน
บันทึก
มาเร
ลง
เด
ตาม
ดา
ประเด็น
เดอี
ดังนี้
นาลี
ชื่อ
ดี
โรงเรียน
โดเนีย
ของหนู
คออือ
มี
มี
ความเป็นมา
บะเบนา
อย่างไร
นาได
วัน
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 ที่สอง
ดิจอ
มีนาคม
ดินาเร
พศ
ดอจอ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ดอมาอะรอดิอา
คณะกรรมการ
นานาดา
มีมติ
เออาดิ
เป็นเอกฉันท์
มะเบนา
เป็น
เบน
เอกฉันท์
ดินานา
ในการ
ดาดา
จัดตั้ง
ดาดา
โรงเรียน
โอเนีย
และ
เน
ได้กราบ
ดาดา
บังคมทูล
ดาดาเออ
พระราชทาน
ดานานา
ชื่อ
คือ
โรงเรียน
โดเนีย
สมเด็จ
โดเน
พระเทพ
นาเน
รัตน
นานานา
ราชสุดา
ดาดาอุดา
สยาม
ดาดา
บรม
นาโร
รา
นา
ช
นา
กุมารี
บุบุนาดี
โปรดเกล้า
โนนา
พระราชทาน
นานานา
นาม
นา
โรงเรียน
โบเนีย
ว่า
วา
โรงเรียน
โบเนีย
พระ
นา
ตำหนัก
นาดา
สวน
เดือ
กุหลาบ
เดือนา
สอง
จอ
โรงเรียน
โบเนีย
ของหนู
โกกอหรือ
ก่อตั้ง
ดาวดาน
มา
มา
แล้ว
แล้ว
กี่ปี
ดีดี
สิบเจ็ด
ดิบเด็ก
พฤษภาคม
บินะบิดาลม
พฤษภาคม
บินะนาอม
พศ
ดอดอ ดอมา อาอ ดีอา
โรงเรียน
โอเนีย
พระ
มา
ตำหนัก
นำนา
สวนกุหลาบ
ดาอุดา
เปิด
เดิน
ทำ
นำ
การสอน
ดาตอ
เป็น
เมน
วันแรก
วะเน
โดย
โอ
ใช้
นาน
อาคาร
ฮาอา
โรงโขน
โลโอ
เป็น
เบน
อาคาร
อาอา
เรียน
เดีย
เปิดสอน
เบตอ
ห้าห้อง
อานอ
เรียน
เดีย
คือ
เว
อนุบาล
อาอุตา
หนึ่ง
เน
จำนวน
ดับนัว
สองห้อง
ดออ
อนุบาล
ดาเนดา
สอง
ดอ
จำนวน
ดับนัว
สองห้อง
ดออ
และ
เน
ชั้น
นาน
ประถม
ดาอม
ศึกษา
ดึดา
ปีที่หนึ่ง
เมอีเน
จำนวน
ดับนัว
หนึ่งห้อง
เงนอ
มี
มี
นักเรียน
ละเอีย
ทั้งสิ้น
ละอี
หนึ่งร้อย
นน
สี่คน
เนโน
เป็น
เมน
โรงเรียน
โนเนีย
สห
นานะ
ศึกษา
เนกา
จาก
ดา
อดีต
นานี
ปี
นี
พศ
ดอดอ
สองพัน
ดอนะ
ห้าร้อย
นะนอ
ยี่สิบห้า
อุอา
ถึงปี
เรดี
พศ
ดอดอ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อพะอะนอออา
เป็นเวลา
เม เมเวลา
สี่สิบปี
วิ ดีอเวอา